สวัสดีครับ มาพบกับเราอีกแล้วครับกับช่อง พังทองเงินช้างไทยครับกับน้องไอดานะครับวันนี้มามาดู บรรยากาศตอนเช้าๆกับ คุณพ่อทันใจนะครับหรือคุณปู่ทันใจนะครับนี่วันนี้ มาอยู่ข้างนอกนะครับเพราะว่าอากาศดีนะครับวันนี้อากาศดี ฝนไม่ตกนะครับ คุณปู่ก็เลยมาอยู่ใกล้ๆนะครับใกล้ๆใกล้ๆน้องไอด้านะครับเพื่อจะได้กินผลไม้นะครับ ใน ช่องของเราจะได้แบ่งปันอาหารผลไม้เวลาไลฟ์ตอนเย็นนะครับ เราก็ได้แบ่งปันให้คุณพ่อทันใจหรือคุณปู่ทันใจด้วยนะครับ โอ้คุณปู่สวัสดีใหญ่เลยนะครับเพราะว่าเคยได้กินเนาะ ก็สวัสดีแบบนี้นะครับเพราะว่าเคยได้กินก็สวัสดีนะครับ เราก็จะแบ่งปันอาหารให้คุณปู่ด้วยนะครับทุกๆวันนะครับ โอ้สวัสดีใหญ่เลยครับคุณปู่ วันนี้อากาศดีนะครับพ่อควานก็เลยเอามาอยู่ข้างนอกนะครับมานอนอยู่ข้างนอกนะครับวันไหนฝนตกนะครับ แต่ตอนกลางวันก็จะเอาเข้าไปอยู่ข้างในนะครับนู่นนะครับข้างในบ้านนะครับข้างหลังนู้นนะครับตอนกลางวันนะครับ แต่ตอนกลางคืนจะให้คุณปู่มาอยู่ข้างนอกนะครับเพราะว่า ฝนไม่ตกนะครับวันไหนฝนไม่ตกจะให้คุณปู่มา ถ่ายเทอากาศดีๆนะครับข้างนอกนะครับจะเปลี่ยน เปลี่ยนที่นอนนะครับเพราะว่า ให้คุณปู่ได้เดินบ้างนะครับ ได้เดินออกกำลังกายบ้างนะครับโอ้คุณปู่ได้กินผลไม้จาก น้องไอด้าและพังทองเงินคุณปู่ท้องป่องเลยนะครับกิน เราก็จะได้แบ่งปันอาหารให้คุณปู่ด้วยนะครับ นี่ครับก็ขอฝาก แม่แม่พ่อพ่อท่านใดนะครับอยากจะมาช่วยเหลือคุณปู่ทันใจหรือคุณ พ่อทันใจก็เข้ามาดู ไลฟ์สด หรือมาอุดหนุนผลไม้ทางในช่องพังทองเงินช้างไทยได้เลยนะครับมาอุดหนุนให้คุณปู่ได้นะครับอ่า คุณปู่ก็อายุเยอะแล้วนะครับคุณพ่อทันใจหรือคุณพ่อทันใจก็อายุอายุเยอะแล้วนะครับเป็นช้าง แก่แล้วนะครับก็เข้ามาอุดหนุนผลไม้ได้เลยนะครับนี่คุณปู่ สวัสดีใหญ่เลยคุณปู่เอ้ย นี่ก็จะเป็นน้องไอด้านะครับ ด้า ด้าเอ้ย บรรยากาศเช้าๆนะครับนี่วันนี้ทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ ทำทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ ก็เพื่อจะ เตรียมไปทิ้งแล้วนะครับ นี่ครับเอาขึ้นรถเพื่อจะเอาไปทิ้งแล้วนะครับ นี่ครับนี่ก็ จะไปใส่ นานะครับ มูลไฟนะครับ จะเอาไปใส่นานะครับ แล้วก็ขยะก็จะเอาไปใส่ ต้นหญ้านะครับ ตอนนี้ก็เสร็จทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คุณป้าทองเงิน เอาเอาจะโยนเลยแล้วเหรอคุณป้า สายโยนนะครับ สายสายโยนหน้านานๆพูดยังไม่จบคำมาแล้ว ป้าทองเงินนะครับ ให้มาดูบรรยากาศเช้าๆนะครับ ตอนเช้าๆนะครับ บรรยากาศดีมากๆเลย นี่น้องไอ้ด้า ทำอะไรแล้ว อ่าดูดูครับดูดูทำอะไรเอาดู เป็นไรเนาะ ลูกสาวพ่อเป็นไรเนาะ มันก็จะเป็น สุดหล่อรีซอร์นะครับพลายรีซอร์นู้นอยู่ฝั่งนู้นครับ นะ นะจ๊ะ นี่คุณปู่ก็อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ใกล้ๆกัน คุณปู่ใหญ่มากๆเลยนะครับ เป็นช้างที่สูงนะครับ ใหญ่นะครับ เป็นช้างสีดอนะครับ คุณปู่ คุณปู่นะครับ ไม่มีช่องนะครับ คุณปู่ทันใจนะครับ หรือพ่อทันใจนะครับ ไม่มีช่องนะครับ เราก็ได้แบ่งปันอาหารให้คุณพ่อทันใจนะครับ เพราะว่า ไม่มีช่องนะครับ แล้วเรา ก็เป็นช้างแก่ด้วยนะครับ เราสงสาร อ๋อเป็นไรเนาะนอนนะดูดู มาดูบรรยากาศเช้าๆนะครับ บรรยากาศเช้าๆ อากาศดีมากๆเลย ทำอะไรเนี่ย นะทำอะไรเนี่ย ดูดู สายสายโยนนะครับนี่สายโยนเอานะ โยนแล้วนะครับ สายโยนนี่สายโยน อ้าวเล่นดินแล้วนะครับเอาที่สบายใจเลย เดี๋ยวก็ไปล้างนะครับเดี๋ยวไปล้าง เดี๋ยวก็พาไปอาบน้ำนะครับตอนเช้า มาดูแก้มนะครับ แก้มน้องให้ได้ หนาตึบเลยนะครับ อืม แก้ม สายโยน โอ้สายโยนดูครับ ดินติดนะครับ นอนกลางคืนนะครับนอนก็ดินติดนะครับ ใส่จะหลับสบายเนาะคน คุณป้าทองเงิน สายโยก นี่ครับมาดูข้างๆครับ คุณป้าทองเงินนะครับ บรรยากาศดีนะครับตอนเช้าๆบรรยากาศดีมากๆเลย เล่นดินแล้วนะครับ นะ เดี๋ยวพามาดูคุณปู่นะครับ ปู่ โอ้ยปู่ ปู่มานี่เลยปู่ ปูเลยปู ปู ปูมานี่เลยปูปู ปู มาแล้วนะครับเรียกมาเลยนะครับ เรียกมาแล้วนะครับคุณปู่เรียกง่ายมากๆเลยเพราะว่าเคยได้กินเนาะ ดูหน้าที่นะครับมาถึงก็จะสวัสดีเลยนะครับคุณปู่ ครับมาถึงก็ คอยนะครับจะมายืนคอยตรงนี้นะครับว่าเคยได้กินตรงนี้ครับ นี่มาถึงก็สวัสดีเลยนะครับเพราะว่าเคยได้กินนะครับ ถ้าพ่อควานมายืนตรงนี้ก็จะ เอาอาหารให้กินนะครับคุณปู่สวัสดีเลยมาถึงตรงนี้ก็จะสวัสดีเลยนะครับ เดี๋ยว พ่อควานนะครับก็จะเอาเข้าไปไว้ในบ้านนะครับ ข้างในบ้านนะครับ ข้างหลังคุณพ่อทันใจนะครับ ตอนกลางวันนะครับ เพราะว่าตรงนี้ตอนกลางวันจะร้อนนะครับ ก็จะเอาเข้าไปไว้ข้างในนะครับ ตอนตอนเย็นนะครับ ก็จะเอามาไว้ข้างนอกนะครับ เพื่อจะให้ถ่ายเท อากาศนะครับ อากาศดีๆนะครับ ก็ขอฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องพังทองเงินช้างไทยและน้องไอด้าด้วยนะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ